วิธีป้องกันตนเองเบื้องต้นจากไวรัสโคโรนา จากกรณีการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ทำให้มีผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกจำนวนมาก เพื่อความปลอดภัย ประชาชนควรป้องกันและปฏิบัติตามคำแนะนำดังนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด มีมลภาวะ ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยไอหรือจาม เข้าไปในตลาดค้าสัตว์ที่มีชีวิต หรือสัมผัสใกล้ชิดสัตว์ที่ป่วย หมั่นล้างมือให้สะอาดเสมอ ไม่นำมือสัมผัสใบหน้าโดยไม่จำเป็น
ใช้ผ้าปิดปากและจมูกเมื่อไอหรือจาม สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะ รับประทานอาหารปรุงสุกโดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อและไข่
ต้องคอยระวังเสมอ
ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับคนอื่นเนื่องจากทางเดินหายใจเข้าสู่ร่างกายได้จากการสัมผัสสารคัดหลั่ง หลังจากการกลับจากพื้นที่เสี่ยงในสถานที่ต่างๆ หากมีไข้ให้รีบพบแพทย์ทันที
ขอบคุณที่รับชมค่ะ